ตัวหน่อยเนาะ
เขาเอิ้นว่าลูกเงินอุทัยทายาทเงินอุทัย
เงิน ครับ
เนี่ยเขาอายุ14เดือน
อืม
14เดือน
นี่ครับพี่น้องโอ้งามครับ
นี่คือเป็นลูกทายาทของเงินอุทัย
โอ้
ของเขาซ้ำนี่กับค่าเขากระแสน
ครับผม
ประมาณแสนแต่ว่าพันล้านดอก
โอ้ นี่ครับสายเลือดเงินอุทัยครับ
เงินอุทัย จากอุทัยธานีที่ดังๆนี่แหละนี่
อาจารย์นั้นเขาจูงเข้าให้พี่น้องเห็นนะครับผม
เขาจูงเข้าเนาะ
นี่ครับล่องจูงย่างให้พี่น้องเบื้องน้ำนะ
จับได้บ่เนาะบัดเนาะ
ได้บ่ครับผมครับบ่ได้ครับบ่เป็นหยังครับ <laughs> ครับนี่ครับพี่น้องครับ
บ่ได้ก็เป็นหยังได้อยู่ดอก อันนี้เป็นสายเงินอุทัย
ปอกข้อครับพุ่นนะพี่น้อง
นี่มี
นี่ครับ นาเชือด
ปอกข้อมี
เอิกไง
ไงมีตาแต้มแก้ม
ครับ
อิหยังแก้ม
เขาตำราเบิด
เขาตำรา
ครับโอ้
หน่อย นี่เป็นควายอายุ14เดือน
อันนี้สิ
14เดือน
ผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภุสุขคนครับผมพ่อกันอีกแล้วครับกับเกษตรกรลูกไทบ้านครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้พามาเบิง ควายงามพี่น้องครับมื้อนี้ พิกัดอยู่ที่บ้านดอนกรอยครับตำบล ดอนกรอยอำเภอ พิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่แสงชัยฟาร์มครับพอดีเป็น กะมาเล่นน้ำอาจารย์เพิ่นเนาะครับกะเลยมาแวะอยู่ฟาร์มแสงชัยฟาร์มของอาจารย์ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งไหมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามเนาะ ครับเป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลานบ้านเฮาครับมีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง ครับควายงามเงินล้านพี่น้อง นี่ครับ สองตัวเนาะครับนี่ งามๆเลยครับนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาไป หาอาจารย์ก่อนเนาะครับให้เพิ่นพามาเบิ่งครับว่าเป็นจังไดแหน่ได้มาจากทางใดมาจังไดคือได้มาอยู่ แสงชัยฟาร์มตรงนี้ครับผมไปกันเลยครับ เจ้าของตัวเป็นๆเลยครับเจ้าของฟาร์มแสงชัยฟาร์มครับ
ครับถือโอกาส สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกร
ครับ
ทั่วจังหวัดอุดรทั่วประเทศทั่วอำเภอพิบูลรักษ์กันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ผมชื่อ นายสังคมพรหมแสงใส
ครับผม
หรือพี่น้องชาวพิบูลรักษ์หรือดอนก่อยเขาเอิ้นว่าคู่จอยคู่จอย
ครับผม
ผู้นี้นะครับขอมื้อนี้ถือโอกาสได้ต้อนรับ
ครับ
น้องอุ้มหรือลูกอุ้ม
ครับ
ผู้สีใหม่เนาะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากสิเฮ็ดงาน ในเรื่องของการ สื่อสารนำสิ่งดีๆไปฝากพี่น้อง
ครับผม
ให้เกษตรกรได้เข้าใจครับ
ครับมื้อนี้พามาเบิ่งควายงามเนาะพ่อเนาะ
ควายงามควายงามเป็นควายที่เพิ่งเริ่มต้นดอกบ่แม่นมันงามคักแน่เท่าไหร่ดอก
ครับ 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 อันนี้แสงชัยฟาร์มนี่ขี่รถเข้ามาที่แรกเนาะผมขี่เข้ามานี่มีสุกอย่างเลยอยู่นี่เนื้อที่ยักไรครับ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างทั้งเบิดนี่เป็นเนื้อที่อยู่ที่ดำเนินการอยู่ในนี่เท่ากับ59ไร่
59ไร่เนาะ
59ไร่
ครับ
ก็มาแยกเป็น โซนของงัวโซนของควายโซนของหมูแล้วก็ลูกชายมาเฮ็ดร้านกาแฟคันทรีเลิฟเป็นโซนของม้า
ครับผม ครับ อ๋อครับผมเชิญ
โซนของม้า
มีม้ามีหยังพร้อมเนาะครับ
เป็นเชิงการท่องเที่ยวให้ลูกให้หลานได้มาพักผ่อน
ครับ บัดนี้ถ้าเว้าถึงแสงชัยฟาร์มเนาะก็สินึกถึงงัวครับงัวงามงัวขุนครับผม
ถึงงัวงาม ครับ
บัดนี้อยู่ดีๆจั่งใดคือมีควายงามมาเข้ามาครับพ่อเว้าสู่ฟังแหน่
มีควายงามเขามา เริ่มต้นมันเป็นจังซี่น้องหล่ะ
ครับ
ลูกหล่ะ เริ่มต้นนี่พ่อคือเกิดขึ้นมานี่ เป็นคนเห็นพ่อแม่เฮาจูงควายไปเลี้ยงขี่ควายเลี้ยง
ครับ
นำคันนา คือมันเกิดแรงบันดาลใจตั้งแต่เกิดขึ้นมาแล้วเห็นพ่อแม่พาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โดยเฉพาะควายนี่คือขี่หลังไปเลี้ยง
ครับ
ขี่หลังไปเลี้ยงแล้วก็เลยคิดว่าจักมือหนึ่ง หลังจากที่เฮาเฮ็ดงานราชการเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันจะมีมือสิ้นสุด
อืม
คือเมื่ออายุ60ปีแล้วนี่ มันจะต้องได้เป็นราษฎรเป็นเกษตรกร ก็เลยตัดสินใจตอนแรกกันคือหนึ่ง ยางตอนนั้นราคา120 บาท
ครับ
ก็เลยว่าคันบ่ปลูกยางกูก็เป็นบ้าเลยตัดสินใจปลูกยางบ่มีความรู้
ครับ ครับผม
บาดนี้ พอปลูกยางเรียบร้อยแล้ว สิเห็นต้นยางของอาจารย์ขึ้น
อืมนี่ครับพื้นที่หลายเลยพี่น้อง
พื้นที่59ไร่
สวน
ปลูกยางแล้วเลยเอาควายมาเลี้ยง 2 ตัว
อืมครับ
ความเป็นมาน่ะ
ครับผม
เอาควายมาเลี้ยง2ตัวก่อนเด้ก่อนที่เลี้ยงงัว
อืมครับ
เอาควายมาเลี้ยง2ตัว ปรากฏว่าควายนี่ มันเป็นสัตว์ที่มักใส่เขาขวิดส้นห้าน
อืมครับครับห่านเนาะ
ภาษานั้น อย่างราคา120
ครับ
กระโดดเฮ้ยควายสิมาห้านอย่าง
<chuckles>
ขายควายถิ่ม
ครับ
คำว่าควายถิ่มคือคันแม่นราคาเดี๋ยวนี้ประมาณ 400,000 ควายตัวนั้น
อืม
ขายถิ่มเพราะมันไปห้านอย่าง
ครับ สมัยแต่กี้เนาะครับ
สมัยตะกี้
โอ
ก็เลยตัดสินใจทิ้งควายทั้งๆที่เจ้าของนี่
้ ครับ
มักควาย
มักควายอืม
มักควาย
เลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่แต่แรกเนาะครับอืมครับ
บ่ได้มักงัวเลย แมนเห็นเกิดขึ้นมาได้ขี่ไปเลี้ยง ก็เลย ซื้อควายมาแล้วทิ้งควาย
ครับ
ทิ้งควายนี่เมื่อเฮาอยากเลี้ยงนี่คิดไว้ว่าเมื่ออายุ60ปี55ปีนี่
ครับ
เฮาต้องเริ่มในการลงมือแล้ว
อืม
เพราะอีก5ปีข้างหน้านี่เฮาจะได้ บ่เหงาในการมาดูแลกิจการ
ครับ แม่นครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอา กูเลี้ยงงัวเข้าไปเป็นสมาชิกชมรม
อืม
พัฒนา งัวพันธุ์ดีของปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี
อืมเป็น ครับเป็นสายพัฒนาเนาะครับ
เป็นสายพัฒนาเป้าหมายคือ ตัดสินใจเฮ็ดโรงเรือนโรงหยังขึ้นนี่เป้าหมายบ่ได้เฮ็ดเพื่อธุรกิจ
ครับ
เฮ็ดว่าอยากเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างของพี่น้องเกษตรกร
อืม
ที่เลี้ยงงัวกี่เปาะสมัยตะกี้นี่ขาย10ตัวก็บ่ได้พอแสน
ครับ อืม
ก็เลยว่าตัดสินใจไปเอางัวเลือดลอยตอนแรกนี่บ่ได้เอางัวเลือดลอยเนาะตอนแรกไปเอางัวมาเอาแม่มานี่เพื่อที่สิหาพ่อเลือดลอยมาพัฒนา
ครับ ครับ ครับผม
ให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ว่าพอมาเฮ็ด มันซา
มันช้าเนาะครับ
กับเฮาพ่อมี แห้งที่สิซื้อได้อยู่เลยไปตัดสินใจซื้องัวแม่มา
อืม ครับ
กับตัวผู้มา5 ตัว
ซ่าในที่นี้นี่ซั่ว
ค่ามัน สัวสิมาเป็นลูกสัวมาสิเป็นเอาเลือดสัวสิ
สิใหญ่ ซั่วสิ ครับอืม
เลยตัดสินใจถือว่าเป็นการตัดสินใจเทื่อใหญ่ดินี่
ครับ
5 ตัวซื้อ ล้านหนึ่ง
ซื้อเป็นโตมาเลย
ซื้อเป็นตัวมาล้านหนึ่ง
อืมครับ
ตัวแม่4 ตัว
ครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืม
ซื้อมาเพื่อหยัง เพื่ออยากเอามาเฮ็ด ให้ลูกมันออกมาเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรใกล้ๆนี่
ครับ ก็คือเป็นทางด่วนเนาะครับทางด่วนเพราะว่า
เป็นทางด่วน พอเฮาพอมีแห้ง
ซั่วสิมาเลี้ยงซั่วสินี่เนาะครับ
แม่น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 
ซ้ำเรามีแรงเฮ็ดอืม
นั่นละก็เลยเอามาพอเอามาแล้ว ก็ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเฮ็ดนี่ โดยปศุสัตว์จังหวัดนี่
ครับ
ได้ส่งฟาร์มอาจารย์นี่เข้าประกวดระดับเขต
อืมเป็นฟาร์มประกวดครับผม
2 ปีซ้อน บังเอิญว่าเขาไปประกวดนั่นบังเอิญว่าตอนนั้นตำแหน่งเจ้าของฟาร์มนี่ ท่านเป็นข้าราชการ
ครับ
เลยได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืมของเขตเนาะ
คือมันไปติดตรงที่เจ้าของฟาร์มเป็นเกษตรกร เฮาเลยแพ้ตรงนี้
อืมครับ ครับ
พอมาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เลยประกาศว่า ถ้าอำเภอพิบูลรักษ์เกษตรกรอยากมาเบิ่งขบวนการเลี้ยงพัฒนาพันธุ์นี่
ครับ อืม
ยินดีต้อนรับเลี้ยงเขาคอก
แสดงว่าอยู่นี่นี่บ่ได้เป็นแค่ฟาร์มซื่อๆเป็นแค่ศูนย์เรียนรู้นำพร้อม
บ่ สิเป็นศูนย์เรียนรู้เดี๋ยวนี้
ครับผู้ใดสนใจนี่สามารถแวะเวียนเข้ามาได้
ก็มีทางอำเภอสางค้อมแน่อำเภอเพ็ญแน่
ครับ ครับ
เข้ามาเพื่อขอเบิ่งงาน
มาเบิ่งงานเนาะครับอ๋อครับ
เพราะว่าหนึ่งการันตีด้วยฟาร์มเฮานี่ได้มาตรฐานส่งเข้าประกวดเป็นตัวแทนของจังหวัด
อืม ครับผมบัดนี้อยาก
ได้ที่รองชนะเลิศ
โอ้ได้รองชนะเลิศติดตรงเดียวเลยเนาะครับ
อันดับหนึ่งเอาบานี่เลี้ยงควาย
วันนี้ให้อาจารย์แนะนำหนะครับเรื่องควายสองตัวนี้ได้มาจั่งใดครับ
เลี้ยงควายบาทที่นี่
จากที่เป็นสายงัวประกวด
หลัง จากเรียบร้อยงวบมั่วก็มีแล้วนี่
ครับผม
ก็เลยคิดว่าบ้าอย่างกับราคาบ่ดี
อืม
ขันมันสิห้านแน่ เฮาก็มักควายอยู่มันก็น่าสิบ่เป็นหยังน่าเบิ่งเอา
ครับ เจ้าของก็อายุหลายขึ้นซุมื้อครับ
อายุก็หลายขึ้นทุกเมื่อแล้วกระแสของจังหวัดอุดรเฮานี่
อืม
ท่านนายกวิเชียรนี่
ครับ
มีการจัดประกวดควาย
ปีที่แล้วก็อยู่งานทุ่งศรีเมืองนะครับ
ปีที่แล้วอยู่งานทุ่งศรีเมือง
ก็มีควายงามหลายๆหม้องมา
แล้ว ทางประธานของชมรม ควายประเทศไทยเนี่ยซึ่งอาจารย์สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ย
ครับผม
ว่าอยากส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย
ครับ
ได้พัฒนาควายไทยควายอีสานเฮาเนี่ยควายอุดรเฮาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ให้เป็นควายต้นแบบเป็นเงินล้านควายเงินล้าน
ก็คือให้เกษตรกรเรานี่สามารถเข้าถึงพวกนี้เนาะครับ
เข้าถึง
ปกติก็เลี้ยงไปก็เลี้ยงตามมีตามเกิดไปภาษาบ้านเราเนาะครับ
พัฒนา แมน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 
ก็คือเลี้ยงขายลูกขายหยังซึ่งถามว่าดีบ่มันก็ดีแต่ว่าราคามันก็น้อยเนาะครับทั้งที่งูควายก็งามจั่งซี้เนาะครับ
ครับ ดีอยู่ ราคามันก็หน่อย ถูก
ก็เลยเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ก็เลยเป็นอีกช่องทางเลยบาดนี้อาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่า มาขุดสระ
ครับ
มาเตรียมสถานที่เพื่อที่จะเลี้ยงควาย
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยไปได้ควายมาเพื่อ
อืม
เป็นต้นแบบเป็นไตเติ้ลซื่อๆดอก
ครับ ครับตอนนี้เอามาสองตัวเนาะครับ
เอามาสองมือฮื้อมือนึงนี่
อืม
จะเอามาอีกสาวสวยจากสุรินทร์
ครับ โอ้
เป็นลูกป่านสุรินทร์
ป่านสุรินทร์เนาะครับ
สิมาสมทบเพิ่มอีก
อืม
ราคาประมาณ200,000 บาทแม่สาว
ครับอ๋อ
กสิเอามาไว้หนึ่งให้เกษตรกรได้มาเบิงพัฒนา
ครับ
ส่วนบักน้อยนี่ เป็นลูกควายเงินล้านของจังหวัดอุทัยด้วยนี่
อืมครับนี่ครับตัวหน่อยเนาะ
เขาเอิ่นว่าลูกเงินอุทัยทายาทเงินอุทัย
เงิน ครับ
เนี่ยเขาอายุ14 เดือน
อืม
14 เดือน
นี่ครับพี่น้องโอ้งามครับ
นี่คือเป็นลูกทายาทของเงินอุทัย
โอ้
ของเขาซ้ำนี่กับค่าเขากระแสน
ครับผม
ประมาณแสนแต่ว่าพันล้านดอก
โอ้ นี่ครับสายเลือดเงินอุทัยครับ
เงินอุทัย จากอุทัยธานีที่ดังๆนี่แหละนี่
อาจารย์นั้นเขาจูงเข้าให้พี่น้องเห็นนะครับผม
เขาจูงเข้าเนาะ
นี่ครับล่องจูงย่างให้พี่น้องเบื้องน้ำนะ
จับได้บ่เนาะบัดเนาะ
ได้บ่ครับผมครับบ่ได้ครับบ่เป็นหยังครับ <laughs> ครับนี่ครับพี่น้องครับ
บ่ได้ก็หยังได้อยู่ดอก อันนี้เป็นสายเงินอุทัย
ปอกข้อครับพุ่นนะพี่น้อง
นี่มี
นี่ครับ นาเชือด
ปอกข้อมี
เอิกไง
ไงมีตาแต้มแก้ม
ครับ
ยังแก้ม
เขาตำล่าเบิด
เขาตำรา
ครับโอ้
หน่อย นี่เป็นควายอายุ14 เดือน
อันนี้สิ
14 เดือน
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
สูงตอนนี้คือเขาหน่อยอยู่กันนาสิประมาณ130 ต้นๆนี่แหละเพราะว่าบ่ทันได้ใหญ่
อืมครับ อืม เพิ่ง14 เดือนนึงเนาะครับ
14 เดือน14 เดือนแต่ว่าความหนาของลักษณะของพอพันธุ์ที่ดีนี่คือเป้าหมายคืออยากเอามาไว้ถ้าให้เกษตรกรบ้านเฮาโดยเฉพาะพี่บุญรักนี่
อืม ครับ
ได้มาใส่บริการย่ามเขาไงเนี่ย
อืมครับ ตัวนี้คือเพศผู้แม่นบ่ครับ
เพศผู้อยากเอามาพัฒนาพันธุ์กล้วยบ้านเฮา
นี่ครับพี่น้อง ดึงโอ้เชือดปุ่นนะครับ
นี่ความหมายนี่
งามพี่น้อง
นี่ เป็นลูกทายาทของเงินอุทัย
ขา ตีนใหญ่เนาะครับ
ส่วนแม่บัดนี้
งามครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับมีสองตัว
ลูกหลาน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวจะไล่ลูกให้เบิ่งเด้อบัดเด้อ
ครับ
ปานบังเอิญว่าพ่อก็บ่มีความรู้
ตัว ตัวนี้ได้มาจากไสครับ
ได้มาจาก ฟาร์มของอาจารย์สุเมธทองเงินซึ่งเป็นเลขาสมาคมพัฒนาควายไทย
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นแม่เงินล้าน
อืม
แม่เงินล้าน
ครับ
ชื่อว่าแม่ซื้อ
ของเงินอุทัยเนาะครับ
เงินอุทัยแม่ซื้อแสงดาวแต่ว่าเขานี่เป็นพอมันเป็นเงินอุทัย
อ๋อ ครับครับผมโอ้
ลูกเขาก็เลยใส่ชื่อว่าอาทิตย์
อ๋อซื้ออาทิตย์ครับ
เจ้าอาทิตย์เป็นควายใหม่ควายหนุ่ม
เพิ่ง 14 เดือนพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งบัดนี้
ที่นี่ บ้านนี้หญิงนี่เป็นสายของเพชรอุดร
อืมครับนี่ครับ
สายเพชรอุดรเป็นแม่ที่ เลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกดีแต่ว่าลักษณะดีแต่ว่า
อืม นี่ครับ
ข้อตำหนิของเขาคือเขาเตี้ยนิดนึง้
โอ ครับ
เสี่ยวมาเป็นแม่บอกเพื่อหาพอ มาพัฒนา
เขาอืม
เพื่อให้สูงขึ้น บานนี่ควาย
สมส่วนเบิดเนาะครับแต่ว่ามีข้อเสียเตี้ย
คือเตี้ย
ครับ นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าความหนาความล่ำความอ้วนความกินยาดียาเก่งถือแนวไทบ้านเฮามัก
โอ้หนา อืม นี่พี่น้อง
แต่ว่าเขาเตี้ยจังหน่อย
ครับ
บานนี่
อ่า นี่ครับตอนย่างครับโอ้
สิ่งสำคัญที่สุดของเขาควายแม่นี่เด้อบานนี้เด้อ
ครับผม
สิ่งที่ พ่อก็เพิ่งรู้ดอก ว่าเขามี มาไล่อยู่ขาทั้งสี่ขา
อืม
มาไล่ขาดขาเขานี่
นี่พี่น้องครับ
เขาจะมีมาไล่อยู่สี่ขา
โอ
เขาเอิ่นว่าเป็นมาไล่ท้อง
้ ครับ อยู่ขาครับ
เป็นกำไลท้องกำไลท้องอยู่ขาทั้งสี่ขา
นี่ครับที่เป็นปอกนี่ครับพี่น้องครับ
เป็น เขาเอิ่นว่าหายากภาษาว่าหายาก
อืม นี่เนาะครับโอ้
หายาก ก็เลยว่าเป็นควาย ลักษณะดีเป็นควายมงคล
ครับ อืม
ผู้รู้เพิ่นว่าผู้รู้เพิ่นว่า
นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ บัดนี้ผู้ใดสนใจเพิ่นอยากมาเบิ่งนี่เพิ่นแวะเวียนเข้ามาได้บ่ครับอาจารย์ครับ
แวะเวียนมาแวะเวียนมาขันมาฮอดยามเที่ยงขันบ่โลกไข้บ่มีสิเลี้ยงฮอดเขาเที่ยงพร้อม
อืมครับผมบอกพี่กัดนะครับผมอยู่ไสนอฟาร์มแสงชัยฟาร์ม
บ่ พี่กัดกา บ้านดอนกอยหมู่ที่หนึ่ง
ครับ
บ้านดอนกอยบ้านหมอลำสิริพรอยู่ข้างวัดสว่างถ้ำไป
ครับ อยู่ข้างวัดสว่างธรรมครับผมใกล้แหล่ง
ข้างวัดสว่างถ้ำข้างวัดสิริพร
ท่องเที่ยวเนาะ มากอะ
มีมาหยังให้ขี้ให้นั่นพร้อม
ครับ มีร้านกาแฟให้นั่งจิบเบิ่งมาเบิ่งควายงามพร้อมเนาะครับ
ครับครับกล้วยงามอันนี้พูดถึงเรื่องควาย
นี่ครับ โอ้งามพี่น้องครับสองตัวนี้
เอา แต่ว่ามือฮื้อนี่สิเอา เจ้า ท่ายาทของ
ครับ
เจ้าปานจุรินทร์เขามา
อืมเดี๋ยวสิมาเบิ่งสายทายาทของป่านสุรินทร์ครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนี่ครับสองตัวตัวแม่สาวนี่ได้มาใส่ครับอาจารย์ครับ
ไว้นี่อีกตัวนึง แม่สาวตัวไหน
ตัวนี้ครับตัว
ตัวนี้แม่หลักแม่หลักว่าแม่สาว
โอ้แม่รักมีลูกแล้วเนาะ
มีลูกแล้วตอนนี้อีกเดือนหน้ากสิคลอดอีกแล้วนี่
อ๋อ โอ้อันนี้มีอยู่ในท้องก็มีลูกครับ
ในห้องมี มี
อืม
เขาเป็นแม่กับลูกได้มาจากอำเภอหนองแสงบ้านเฮานี่ละ
โอ้ครับผม
อำเภอหนองแสง บ่เป็นควายอุทัยอุทัย
สา
ท่านี่อย่างดอกแต่ว่าเขาเอามาพัฒนา
ยเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนาเขาสีสวย
นี่ครับ
นางามเขางามแต่มือนี่บ่ได้ล่างเด้อมือนี่บ่รู้จักแม่
รูปนา ครับผม รูปหนางามครับมื้อนี้เฮามาแบบกระชั้นชิดครับมา
มาจู่โจมเลยบ่รู้จักข่าวล่วงหน้า
พอดีอาจารย์กำลังให้ยาพอดีอยู่พอดีครับก็เลยพ่อกับอาจารย์ นี่ครับหนางาม
ครับอันนี้เรื่องควาย
บัดนี้อยากให้อาจารย์ฝากนะครับสมมุติว่าผู้ใดเพิ่นอยากเลี้ยงควายสายนี้นี่เพิ่นต้องเตรียมอิหยังแหน่หรือว่าต้องมีทุนคักหลายครับบ่ค่อยสิเฮ็ดได้
บ่ครับบ่ครับบ่ยากครับ คือเดี๋ยวนี้อาจารย์ว่าจังซี่หลังจากไปประชุมอบรมมา อยากส่งเสริมว่างัวเนี่ยมันหลายแล้ว
ครับ
งัวบ้านเฮานี่มันหลายแล้วส่วนควายเป้าหมายทั่วประเทศเท่ากับ6
อืม
ล้านตัว
อืม
แต่ควายประเทศไทยเฮาตอนนี้มีล้านเดียว
ครับ
ทางนายกสมาคม ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ส่งเสริมว่าอยากให้เกษตรกรนี่ ได้หันมาเลี้ยงควายถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้ใส่แรงงาน
ครับผม
ตะกี้นี่มันใส่แรงงาน
แม่นครับอยู่กับสังคมไทยเลยเนาะ
อยู่บ้านนี้เฮาแม่นบ่ใส่แรงงานแต่ว่าควายนี่
ครับ
มันต้องได้อนุรักษ์และพัฒนามันไว้
อืมครับผม
จึงอยากฝากเกษตรกรเกษตรกรมีหลายแบบบางคนเลี้ยงของเจ้าของเอาลูกเอาแม่เจ้าของผสมกัน
ครับ
มันจะเกิดลักษณะด้อย มันจะต้องได้เอาขามพันธุ์ขามสายขามสาย
ครับ
จึงอยากส่งเสริมให้เกษตรกรเฮา
ครับ
ได้อัปเกรดขึ้นให้มันเป็นควายเงินล้าน
ก็คือพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเนาะครับ
ให้มันเป็นควายเงินล้านคือเพิ่น
ครับ
เนี่ยของแต่เฮาเนี่ยของอาจารย์กับบ่ทันแพงอีหยังเท่าไหร่ดอก
อาจ จะเลี้ยงอยู่นำบ้านแล้วแต่ว่าก็ถามว่างามบ่ก็งามเนาะครับแต่ว่าเมื่อเฮาวนเวียนอยู่นั่นมัน
งามงาม วนเวียนอยู่นั่นค่าของมันก็สิน้อยค่าก็สิน้อย
ซึ่งมันโรคภัยมันก็หลายเนาะครับ
มูลค่าก็สิบ่เพิ่มแต่อันนี้เฮาพัฒนาขึ้นเอาพ่อที่ดังๆมาผสมใส่
นี่แหละครับ ครับผม
พัฒนาโครงสร้างขึ้น
ครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้กับควายงามครับอยู่แสงชัยฟาร์มครับอยู่บ้านดอนก่อยหมู่หนึ่งครับใกล้ๆวัด
ประมาณนี้
นักร้องดังเนาะครับ
วัดสว่างธรรม
คุณแม่ศิริพรครับผม กะ มาเบิ่งแล้วกะมีข้อสงสัยหยังก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยว
แต่ว่าบ่ทันได้บ่ได้ทันได้เป้าหมายหยังหลวงหลายเป็นการเริ่มต้น
ครับ ครับกำลังรีเริ่มเนาะครับ
เริ่มต้นเริ่มต้นบ่ทันได้ว่าสิแข่งไผ
ครับผม
อยากพัฒนาอยากพาพี่น้องเฮา
ครับ
พัฒนาควายพี่บุญรักเฮาอุดรเฮาให้มันหลายให้มันดีขึ้นซื่อ
ครับผม ครับผม
ความหมาย
นี่ครับเป็นรีเริ่มเป็นตัวอย่างเนาะเนาะครับพ่อ
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ครับให้เกษตรกรได้เห็นครับว่าเฮ็ดแล้วมันไปช่องทางแบบใด
ครับ
บางคนอาจจะเลี้ยงแต่บ่รู้ว่าสิเลี้ยงไปเฮ็ดหยังครับเลี้ยงพ่อแม่พาเลี้ยงก็เลี้ยงไปนำพ่อแม่ ก็บ่มีจุดหมายเนาะอันนี้ก็ครับ
แล้วฝากอีกนิดนึงว่า เดี๋ยวนี้นี่ทางประเทศไทยเฮาเนี่ย
ครับผม
เขาได้วิเคราะห์วิจัยออกมาแล้วว่า นมงัวกับนมควายนี่ นมควายนี่มันจะมีโปรตีนสูงกว่า
ครับผม
เขากำลังสิส่งเสริมให้รีดนมควาย เราจึงเป็นทางหนึ่งที่เกษตรกรเฮานี่น่าจะหันมาพัฒนาแล้ว
ครับ
เอาควายเข้ามาเพื่อที่เตรียมตัวเป็นการเตรียมตัวสู่ยุคเศรษฐกิจใหม่
มันก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองกับคนอีสานเลยเนาะครับครับ
คู่บ้านคู่เมืองพร้อมคนอีสานแล้วเนื้อเขานี่ บ้านเฮาก็อาจจะว่าบ่มักกินเนื้อควายจริงๆแล้วเนื้อควายนี่มีคอเลสเตอรอลหน่อยกว่าเนื้องัว
เป็นกล้ามเป็นหยังนะครับ
ครับเป็นกล้ามเป็นอย่างนี้คืออยากส่งเสริมแต่เฮาให้เลี้ยง
ครับผม นี่ครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับกับแสงชัยฟาร์มเนาะครับมื้อนี้กะผู้ใดสนใจกะแวะเวียนเข้ามาครับมีร้านกาแฟให้นั่งชมพร้อมครับหลายอย่างหลายแนวเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมครับผมกดติดตามช่องเกษตรกรลูกไทบ้านครับลูกในบ้านหวานในสวนพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับอาจารย์ครับเดี๋ยวลาท่านผู้ชมครับผม
ทำอีกวัน ครับครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์น้ำครับ
ครับ